และก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jasmine The Movie และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้นั่นก็คือ Flower จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสาวน้อยวัย 17 ปี ที่ต้องหาเงินใช้เองด้วยการอมหนอนให้ชายแปลกหน้า ส่วนแม่ของเธอก็กลับให้คนรักใหม่และลูกติดของเขาได้เข้ามาอยู่ในบ้านด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่อีเล็กกาที่เป็นนางเอกของเรื่อง เธอได้กำลังอมหนอนให้กับนายตำรวจคนหนึ่งอยู่ ซึ่งตำรวจคนนี้ก็รู้สึกฟินมาก และหลังจากที่นายตำรวจเสร็จภารกิจ เขาก็ได้จ่ายเงินให้กับนางเอกตามที่ตกลงกันไว้ ส่วนนางเอก เธอก็ได้หยิบกุญแจรถของตำรวจ แล้วโยนไปให้เพื่อนของเธอที่มีชื่อว่าคาร่ากับคอดีน ที่กำลังแอบซุ่มถ่ายคลิปแบล็กเมย์เพื่อที่จะหวังได้ขู่เงินจากลูกค้าที่มาใช้บริการกับเธอ แต่ทว่าตอนแรกตำรวจนายนี้กลับไม่ยอม นางเอกก็เลยขู่กลับไปว่า เธอจะแจ้งกรมตำรวจข้อหาพรากผู้เยาว์จึงทำให้นายตำรวจคนนี้ไม่มีทางเลือก เขาก็เลยยอมถอนเงินที่มีทั้งหมดให้กับพวกเธอไป แต่พอได้เงินมา นางเอกก็ได้ต่อว่ากับการกระทำของตำรวจคนนี้ จนทำให้เขาถึงกับอึ้งและพูดไม่ออก ซึ่งแก๊งของพวกเธอนั้นก็ได้ทำแบบนี้มาอยู่หลายครั้งแล้ว และจากนั้นสามสาวก็ได้แบ่งเงินให้เท่าๆกัน แล้วพากันไปช้อปปิ้งอย่างสนุกสนาน ซึ่งนางเอกก็สามารถเก็บเงินได้เยอะมาก จากการที่เธอคอยทำงานอยู่แบบนี้ แต่ทว่าช่วงนี้เธอจำเป็นที่จะต้องประหยัดเงินเพื่อหาเงิน 15,000 ดอลลาร์ ไปเป็นค่าประกันตัวให้พ่อของเธอที่ติดคุก และนางเอกก็ได้อาศัยอยู่กับแม่ที่มีชื่อว่ารอลี่ ซึ่งเขาทั้งคู่ก็ดูเหมือนที่จะสนิทกันมาก แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น นางเอกก็ไม่คิดจะบอกความลับให้แม่ของเธอได้รู้ซะทุกเรื่อง แต่ถ้าว่าแม่ของเธอก็พอที่จะรู้ว่าลูกสาวค่อนข้างที่จะดื้อ แต่เธอก็ทำได้เพียงแค่ตักเตือน จากนั้นเขาทั้งคู่ก็ได้ไปรับบ๊อบที่เป็นแฟนใหม่ของแม่นางเอก พร้อมกับลุคที่เป็นพระเอกของเรื่อง ซึ่งเขาเป็นลูกติดของบ๊อบ และพอนางเอกได้เห็นลุคเป็นครั้งแรก เขาก็ได้บูลลี่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาและท่าทางแปลกๆของเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้แม่ของเธอได้ต่อว่าและบอกให้เธอช่วยพูดจาดีๆกับเขา เพราะลุคเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่าย และแล้วทั้งสี่คนก็ได้ไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ส่วนลอรี่กับบ๊อบก็พยายามชวนคุยให้ลูกๆได้รู้จักกัน แต่ทว่าลุคก็เอาแต่นั่งเงียบ จึงทำให้ในด้านของบ๊อบเลยได้สั่งสลัดมาให้กับลูกชาย เพราะหมอบอกให้เขาลดน้ำหนัก นั่นจึงทำให้ลุคเริ่มมีอาการสั่นและควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เขาจึงบีบแก้วจนแตกคามือ แล้วรีบลุกเดินออกไปโดยทันที และเมื่อบ๊อบเห็นอย่างนั้น เขาก็รู้สึกเครียดมาก จึงได้ว่าจ้างนางเอกไป 20 ดอลลาร์ เพื่อไปตามลุกกลับมานั่งที่เดิม เธอจึงได้พยายามชวนคุย แต่ลุกก็กลับที่จะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น และนั่นจึงทำให้นางเอกเสนอที่จะอมหนอนน้อยให้กับเขา แต่ลุกก็กลับปฏิเสธ จึงทำให้นางเอกถึงกับงงไปพักใหญ่ เพราะตลอดที่ผ่านมาไม่เคยมีผู้ชายคนไหนที่จะหนีรอดเธอไปได้ จึงทำให้นางเอกถึงกับเซ็งและรีบเดินกลับไปที่โต๊ะ และทิ้งลุกไว้อยู่แค่เพียงคนเดียว และหลายวันต่อมาลุกกับบ๊อบก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของรอรี่ พวกเขาได้จัดปาร์ตี้อยู่ที่ริมสระพร้อมกับย่างไส้กรอกมากิน และแล้วลอรี่ก็ได้เรียกลูกสาวให้มาเอาไส้กรอกไปให้ลุก แต่ทว่าลุกกลับบอกว่าเขาไม่ชอบกินไส้กรอก แต่อยากกินของที่อร่อยและอ้วนกว่านี้ จึงทำให้นางเอกได้ชวนลุกไปหาอะไรกินที่นอกบ้าน และได้อ้างกับพ่อแม่ว่าเขาทั้งคู่จะออกไปเที่ยวกัน ซึ่งในด้านของตัวลุกนั้น เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆที่นางเอกพาเขามาหาของกินที่เขาชอบ จึงทำให้นางเอกก็ดีใจมากที่เห็นลุกกินมันอย่างมีความสุข แต่เธอก็ได้รับปากกับลุกไปว่า เรื่องเหล่านี้เธอจะเก็บเอาไว้เป็นความลับ และจะไม่บอกกับบ๊อบ แต่ในขณะที่ลุกกำลังกินอย่างมีความสุข เขาก็ได้เห็นชายคนหนึ่งที่เดินผ่านหน้ามาพอดี และพอชายคนนั้นเดินผ่านไป เขาก็เริ่มมีอาการตัวสั่นและเดินหนีจากนางเอกไปโดยทันที ซึ่งทางด้านของนางเอกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลุกถึงจะต้องกลัวผู้ชายคนนั้น จึงทำให้ในคืนวันนั้นที่นางเอกกำลังนอนเล่นโทรศัพท์ และแชทไปหาเพื่อนๆของเธออยู่ ก็เกิดมีเสียงดังเหมือนกำลังมีใครทำอะไรอยู่ในโรงรถ จึงทำให้นางเอกได้รีบลงไปดู แต่ทว่าเธอกลับเห็นลุกที่กำลังจะผูกคอตาย จึงทำให้นางเอกรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก จึงรีบนำลุกไปโรงพยาบาลโดยทันที และในระหว่างที่รอนางเอกก็ได้ถามกับบ๊อบว่า สาเหตุอะไรที่ทำให้ลุกถึงเป็นอย่างนี้ได้ บ๊อบก็เลยเล่าไปว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว ลุกได้ถูกครูคนหนึ่งพยายามจับหนอนน้อยของเขา และสุดท้ายก็ไม่สามารถเอาผิดกับคุณครูคนนั้นได้ เพราะไม่มีหลักฐาน แถมลุกยังถูกกล่าวหาว่าเป็นคนโกหกอีกด้วย ซึ่งนั่นจึงทำให้นางเอกโมโหมาก และคิดอยากที่จะช่วยลุก และเธอก็พอที่จะเดาได้ว่าครูคนนั้น คงน่าจะเป็นชายหนุ่มคนนั้นแน่ๆ และหลายวันต่อมา ลุกก็ได้กลับมาที่บ้าน ส่วนนางเอกก็รีบเข้ามาคุยในห้องนอนของลุก เพื่อที่จะถามชื่อของครูคนนั้น ซึ่งชายหนุ่มคนนั้นก็ได้มีชื่อว่าวิว ซึ่งในตอนแรกลุกก็กลับที่จะไม่เห็นด้วย กับแผนการแก้แค้นของนางเอก แต่สุดท้ายเธอก็สามารถเกลี้ยกล่อมจนลุกต้องยอม และในตอนเช้านางเอกกับเพื่อนๆและลุก ก็ได้สะกดรอยตามวิวจนมาถึงที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต จากนั้นแล้วนางเอกก็ทำท่าทีเข็นรถเข็นไปชนกับวิว แล้วเธอก็ได้อ่อยเขาแบบเนียนๆ และดูเหมือนว่าแผนที่เธอได้วางไว้นั้น มันก็กลับที่จะได้ผล และแล้วในเย็นวันนั้นนางเอกก็ได้พยายามหาข้อมูลวิวจากในโซเชียลเพื่อที่เธอจะสามารถรู้เกี่ยวกับตัวเขาให้ได้มากที่สุด แต่ทว่าเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขาหล่อจึงทำให้ลุกมีอาการไม่พอใจ จนนางเอกต้องกลับบอกกับลุกไปว่าเธอแค่หยอกเล่น จากนั้นแล้วนางเอกก็ได้ชวนลุกให้มาเต้นรำกับเธอ และนั่นก็ทำให้ลุกเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าเขานั้นได้แอบชอบเธอเข้าแล้ว แต่เขาก็พยายามที่จะไม่แสดงออกเพราะเขายังเห็นว่าอีเล็กกาเป็นแค่น้องสาวของเขาอยู่ และในวันถัดมาทั้งสี่คนก็ได้นัดกันเพื่อที่จะวางแผนว่าพวกเขาควรที่จะต้องทำอย่างไรถึงจะสามารถเอาผิดวิวได้และนั่นจึงทำให้ได้ข้อสรุปออกมาว่า นางเอกต้องไปหาวิวที่บ้านจากนั้นก็วางยาสลบเขาเพื่อที่จะได้จัดการวิวได้แบบง่ายๆซึ่งนั่นจึงทำให้นางเอกได้ไปอ่อยชายหนุ่มที่ขายยาที่กำลังเล่นบาสอยู่ เธอได้ยั่วยวนเขาด้วยการอมลูกอม และสุดท้ายเธอก็ได้อมหนอนน้อยของเขาเพื่อที่จะแลกกับยามา และพอนางเอกได้ของมาแล้วเธอก็รีบทำความสะอาดช่องปากและเตรียมพร้อมกับแผนต่อไป และในช่วงเย็นวันนั้นพวกเขาทั้งสี่คนก็ได้นำยามาเทลงในขวดเบียร์จากนั้นแล้วนางเอกก็เดินไปเคาะประตูหน้าบ้านของวิว เธอได้พยายามอ่อยและชวนเขาดื่มเบียร์ จนสุดท้ายวิวก็ยอมให้เธอเข้าไปในห้อง และนั่นจึงทำให้นางเอกได้เดินเข้าไปในห้องครัวและทำท่าทีเปิดขวดเบียร์ที่ผสมยาเอาไว้ จากนั้นเธอก็ได้ยื่นขวดเบียร์ที่ผสมยาให้กับวิว และทันใดนั้นนางเอกก็ได้ไปเห็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งวิวก็เลยบอกกับเธอว่าเขาคืออดีตภรรยาของเขาและในจังหวะนั้นเองวิวก็ได้พูดทุกอย่างให้นางเอกรู้ว่าแท้จริงแล้ววิวไม่เคยล่วงเกินลุกเลยเพราะเขาคือชายแท้แต่การที่เขาถูกกล่าวหานั้นจึงทำให้ทางโรงเรียนได้ไล่เขาออกจากการเป็นครูส่วนภรรยาของเขาก็ขอหย่าจึงทำให้เขาอยู่ในบ้านหลังนี้เพียงแค่ลำพัง และพอนางเอกรู้แบบนั้นก็ได้ให้วิวหยุดดื่มเบียร์โดยทันที ส่วนวิวที่กำลังมึนๆก็ได้พยายามถามกับนางเอกว่าเธอได้ใส่อะไรลงไปให้เขาดื่ม และด้วยความที่ลุกเป็นห่วงเขาก็เลยวิ่งมาผลักวิวจนล้มทับกับโต๊ะกระจกจนแตกจากนั้นแล้วทุกคนก็ได้อุ้มวิวไปนั่งบนโซฟาและจัดฉากว่าวิวกำลังลวนลามพวกเธออยู่ โดยได้มีคอดีนได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานและพอเสร็จภารกิจทุกคนก็รีบชิ่งหนีออกมาจากบ้านแต่ทว่าคอล่ากับคอดีนก็ได้ใช้สีมาพ่นจึงทำให้นางเอกรีบต่อว่าเพื่อนเพราะกลัวว่าจะเกิดปัญหาใหญ่ตามมา และในตอนเช้าของวันถัดมาตำรวจก็ได้มาที่บ้านของนางเอกและได้ถามขึ้นมาว่าใครเป็นคนพ่นสีสเปรย์ไว้ที่หน้าบ้านของวิวเพราะเพื่อนบ้านของเขาได้แจ้งมาว่ามีคนลักษณะคล้ายกับนางเอกได้มาอยู่ในบริเวณนั้นเมื่อคืน แต่นางเอกก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาส่วนลุกก็รีบปฏิเสธเช่นกัน และนั่นจึงทำให้นางเอกได้ทะเลาะกับแม่ของเธออย่างรุนแรง เพราะเธอรู้ว่าลูกสาวคงน่าที่จะโกหก ส่วนลุกก็เสียใจมากที่เป็นต้นเหตุให้ครอบครัวต้องทะเลาะกัน และแล้วเขาทั้งคู่ก็ได้รีบไปหาวิวที่บ้านเพื่อต้องการแน่ใจว่าเขายังไม่ได้เป็นอะไรแต่พอมาถึงก็ได้เห็นวิวกลายเป็นศพไปซะแล้วเพราะเขาได้ถูกเศษกระจกปักอยู่ที่หลังและนั่นจึงทำให้ลุกและนางเอกคิดอยากที่จะหลบหนีไปที่เม็กซิโกโดยการที่จะขับรถของวิวไป แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปนั้นลุกก็ได้เขียนจดหมายบอกลาพ่อแต่พอลอรี่ได้มาอ่านจดหมายก็ทำให้เธอได้รู้ว่านางเอกก็ได้ไปกับลุกด้วย จึงทำให้พวกเขารีบแจ้งตำรวจโดยทันทีเพื่อให้ตามจับตัวทั้งคู่มา ส่วนทางด้านของนางเอกกับลุกพอได้ขับรถมาไกลพอสมควร นางเอกจึงรีบบอกให้หยุดรถเพราะเธอได้เมารถและอยากจะอ้วกขึ้นมาและนั่นจึงทำให้นางเอกได้ถามกับลุกไปว่าความจริงแล้วเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไงกัน ลุกก็เลยสารภาพว่าเขาไม่เคยโดนวิวจับหนอนแต่เขากลับเห็นว่าวิวได้เคยล่วงเกินเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง จึงทำให้เขาได้สร้างเรื่องขึ้นมาเพราะไม่อยากให้วิวได้ไปทำอะไรแบบนี้อีก ส่วนนางเอกที่ได้ยินก็เกิดประทับใจที่ลุกยอมเสียสละเพื่อคนอื่นและทั้งสองคนก็ขับรถมุ่งหน้ากันต่อไป และในตอนนั้นก็ได้มีรถตำรวจตามพวกเขามา จึงทำให้ลุกได้พยายามหลบหนีตำรวจแต่ในขณะนั้นเองลุกมันก็ได้สารภาพบอกรักกับนางเอก และพอรถจอดทั้งคู่ก็ได้จัดหนักกันตรงนั้นและแล้วตำรวจก็มาถึง ซึ่งตัวลุกได้โดนจำคุกเป็นเวลา10 ปีส่วนนางเอกก็ถูกกักบริเวณให้บำเพ็ญประโยชน์และนางเอกก็ได้คุยกับลุกและตั้งตารอวันที่เขาจะได้ออกมาใช้ชีวิตคู่กับเธอและแล้วตัวหนังก็ได้จบลงไปนั่นเองครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ซึ่งถ้าหากใครเคยดูแล้วหรือยังไม่เคยดูหรือมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วค่อยเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าสวัสดีครับผม